รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดหลังจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เท่านั้น รู้ตัวว่ายังไม่ถึง ลุกขึ้นและเดินไปตามผู้ใหญ่มานั่งรับชมด้วย เพื่อให้คำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนชาวเมนไทยกับรายการ Party Shaker นะครับ วันนี้เหมือนเป็นวันที่รอคอยเหมือนกันกับดีเจระดับโลกอ่ะที่จะได้ดูตัวเป็นๆที่เคยดูแต่ในคลิป YouTube อะว่างั้นเถอะกับ Dj.Chuckie นะครับ วันนี้เขาอยู่ที่นี่ครับประเทศไทยและร้านนี้ครับ Safe House อดใจรอไม่ไหวอ่ะอยากดูแล้ว ไปเลยเนี่ย สวัสดีครับ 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 อยู่กับสามสาวน่ารักทุกคนเลยเลือกกันไม่ถูกเลยไม่จวดเลย ถามชื่อก่อน ถามชื่อก่อน
ค่ะ ชื่อโอปอค่ะ
ชื่อโอปอนะโอปอ
เอมี่ค่ะ
เอมี่
มีนค่ะ
น้องมีนนะ วันนี้เหมือนแบบว่าเราอยู่ในงานกับดีเจชักกี้ไหมเป็นระดับโลกอ่ะเขาเป็นต่างชาติอ่ะ ก็เลยอยากจะถามคำถามเนี้ยต่างชาติกับไทยอ่ะ ชอบไหนมากกว่ากัน เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
ต่างชาติค่ะ
ต่างชาติเหรอ เพราะอะไรมีเหตุผลขยายความ
จมูกโด่งค่ะ
จมูกโด่งเก้ง
หน้าคมค่ะ
หน้าคม
ในตาฝรั่ง
ในตาฝรั่ง เดี๋ยวแล้วตอนนี้มีแฟนยัง
มีแฟนเป็นลูกครึ่งค่ะ
ยี เข้าแก๊ปว่างั้น
ค่ะ
ตอบได้ตรงคำถามว่างั้น
ค่ะ
ว่าไงดี
ชอบคนไทยมากกว่าค่ะ
อ๋อเหรอทำไมทำไม
ชอบแบบคมเข้มคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อล่ำบึกมาเลยว่างั้น
ใช่ค่ะ
แบกแบบโอ้โหกล้าแบกข้าวสารอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ชอบแบบล่ำๆแบบกรรมกรนะคะ
อ๋อ
ไม่ไม่ชอบล่ำแบบฟิตเนสแบบกินโวโปรตีนอะไรเงี้ยหนูไม่ชอบชอบล่ำแบบกรรมกรมากกว่า
อ๋อเหรอ ก็เพราะว่าแบบพวกนั้นเขาไม่ชอบผู้หญิงไงใช่ไหม
ใช่
ฝั่งนี้ว่าไงบ้างมีมีว่าไงว่าไงดี
ชอบลูกครึ่งค่ะเอาแบบครึ่งตี
เฮ้ยเอาแบบ ครึ่งตีอ๋ออ๋อต่างชาติจะขอเป็นแบบ
ขาวขาว เอเชีย
เอเชียนิดนึง
ใช่ค่ะค่ะน่ารักดีชอบชอบตีตี
อ๋ออะไร
เขิน
เกิน ตรงสเปคมาตอนเนี้ย
ตรงค่ะ
ฝากอะไรไปบอกกับ หนุ่มตีคนนั้นหน่อยได้ไหม
ลังนะแงะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์นะโอเคต่างชาติกับไทยชอบอะไรดี
ชอบไทยค่ะ
ชอบไทยเพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าต่างชาติคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> อาจจะไม่เข้าใจความหมายกัน
อ๋ออาจจะสื่อสารกันผิดพลาดได้
อ๋อใช่
อ่าปัจจุบันที่มีอยู่ ที่บ้านของเราอะ
คือยังไง อ๋อ ก็เป็นคนไทยค่ะ
เป็นคนไทย
อืม
ปัจจุบันตรงสเปคดี
ใช่ค่ะ
โอเคถามชื่อก่อนชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไอค่ะ I love you อะไร
น้อง น้องไออ๋อ I love you ด้วย
จำง่ายจำง่ายทุกคนจะจำชื่อได้แต่เราจะจำเขาไม่ได้
จำง่าย I love you เออใครทักมาก็อ่า <laughs> ไอเดียวโอเคมีคำถามสั้นๆง่ายๆ
โอเค
ฝรั่งกับต่างชาติ
ฝรั่งกับต่างชาติ
ชอบอะไร
ฝรั่งกับต่างชาติก็เหมือนกันป่ะพี่
เฮ้ยพูดผิด
เฮ้ย
บอกแล้วเจอคนสวยแล้วแม่งมึน
เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ต้องคบกับคนที่ culture เหมือนกันถูกปะล่ะแบบไลฟ์สไตล์เหมือนกันแบบไม่มีหรอกแบบคนไลฟ์สไตล์สองอย่างมาเจอกันแล้วก็จะจูนกันติดถูกปะล่ะ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นชอบต่างชาติ
ไม่
<laughs> ชื่ออะไรจ๊ะ
ชักกี้ค่ะ
ชิกี้อะ
ค่ะ
มางานเนี้ยรู้จักดีเจแช็กกี้อยู่แล้วเปล่า
รู้จักบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง
อ๋อเหรอเป็นสาวตื้ออยู่แล้วว่างั้น
ใช่ ใช่ เป็นสาวกตื๊ดค่ะ
เอ้ยโอเคโอเคเจเขาก็เป็นชาวต่างชาตินะ
อืม
เออคำถามก็เลยง่ายๆว่าระหว่างต่างชาติกับไทยอะชอบอะไร
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต่างชาติ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นเรื่องอื่นล่ะ
เรื่องอื่นก็ ก็ต้องดูอะเนาะ แหม จะให้พูดออกสื่อมันก็
อ๋อ
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
มันไม่ใช่เหรอมีแฟนยัง
อ่า
อยู่กับสาวสวยที่ ต้องบอกว่าพลาดตั้งแต่งานงานก่อนอ่ะอยากจะสัมภาษณ์แต่ตามตัวไม่เจอ ชื่อ
ขอบคุณมากค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแจมค่ะ
น้องแจมนะเพราะจำได้ไปถ่ายอยู่
ค่ะ
ตอนสงกรานต์แอบเห็นอยู่
สงกรานต์เราอยู่ข้างบนนู้นสเปนอฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แอบเห็นอยู่แอบเห็นอยู่ง่ายๆเลยต่างชาติกับไทยชอบอะไร
จำว่าดีเจไทยเราก็โอเคนะเปิดเพลงดีกว่าด้วยบางครั้งแต่ไม่รู้ดิต่างชาติบางครั้งมันแบบเปิดเพลงลึกเกินไปบางครั้งเราก็ฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ อ๋อแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องดีเจอะ
ไม่ใช่เรื่องใจได้ยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
เรื่องผู้ชายอะ
ก็คนไทยอ่ะ ไม่ใช่ต่างชาติแน่นอน
<laughs> เอาเหรอทำไมทำไม
ชอบคนไทยอ่ะชอบคนตี๋ๆอ่ะ
อ๋อ
แต่คนตี๋
ชอบคนตี๋ๆอ่ะอย่างนี้สมมติเนี่ยถ้าเกิดเป็นชอบคนจีนเลยอย่างนี้ไม่เอา
ไม่เอ่ยแต่ส่วนมากก็เจอแต่คนจีนนะ
เกาหลีเอาเหรอเอาคนจีนมาจีบอยู่เยอะ
ไม่คนจีนมั้งไม่รู้เหมือนกัน สามสองหนึ่ง action
โอ้นับเองเลยเหรอ ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไร
นิดนึงค่ะ
น้องนิดหนึ่งกับ
น้องเนย
น้องเนยโอเคแล้ววันนี้เราอยู่ในงานแบบ
คำถามมีอยู่ว่า
เดี๋ยวสิ ถามคำถามสั้นๆว่าต่างชาติกับไทยชอบอะไรดีครับ
ต่างชาติค่ะ
เพราะอะไรครับ
ของนอกมันดีไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ย
อ๋อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
ผู้ชาย
ผู้ชายด้วยโอเคถึงแบบว่าชอบต่างชาติเคยหรือเปล่าเคยปะ
เคย
เคยอยู่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
เคยใช้สะพายกระเป๋าใช่ไหม
เออใช้สะพายกระเป๋าแต่ว่าแต่ว่าไม่สำเร็จ
อ๋อ ไม่ไม่ พาออกนอกเรื่องตลอดเลยอะ <laughs> ไม่สำเร็จนะ
แต่ว่าไม่สำเร็จนะ เพราะว่าสื่อสารไม่เข้าใจ
อ๋อ
มันยากตรงนี้แหละ
พูดกันไม่รู้เรื่อง
เออพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
บางทีใช้ภาษากายก็ได้มั้ง
ไงคะไงคะ
แบบ อย่างนี้
อ๋ออันนี้อันนี้คือสื่อสารอะไรนี่คือสื่อสารอะไร
เราเข้ามา เราเข้ามาแล้วก็มากินข้าวด้วยกันใช
เข้ารายการ
่
ตรงข้ามละกันเอาไปเป็นชอบ ของไทย
ของไทยเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเพราะว่าออกสื่อไงก็ต้องชอบคนไทยเพราะว่าอันนี้เอ็มไทยด้วยใช่ไหมเออเดี๋ยวเผื่อฟงแฟน
อ๋อ อ๋อ โอเค
สวยสวย
กิ๊กแฟนคลับอะไรดูอยู่อะไรอย่างงี้
อ๋อเดี๋ยวจะน้อยใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไร <laughs> ทำหน้าตางง
รู้สึกคุ้นๆน้องแอน
ใช่เราคุ้นกัน
ใช่ไหม
เราเป็นอดีตกันแบบนี้ไง ที่ไม่ใช่อดีตแบบว่า <laughs> ไม่ค่อยถูกกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อุตส่าห์จะคิดตู่ด้วย
มั่ว
โอเคเอ้ยเมื่อกี้ลืมเลยถามชื่อไปยังอ่ะ
แอนค่ะ
อ๋อนึกว่าแอนนะเลยแบบพอเจอสาวสวยแล้วเหมือนสมองเบลอร์ทุกอย่างเบลอหมด
เออสอดแว่นดีจะได้สว่าง
นะ เออไม่ได้เดี๋ยวรู้ว่าไม่ได้มองหน้า <laughs> ต่างชาติกับไทยชอบอะไรมากกว่ากัน
ไทยสั้นๆคุยกับเขารู้เรื่อง
เพราะว่า เฮ้ย
<laughs> ต่างชาติคุยไม่รู้เรื่องโง่
ภาษากายก็ได้
ไม่ได้ภาษาการมันไม่ลึกซึ้งภาษาพูดมันสื่อสารกันลึกซึ้งกว่าเราต้องการอะไรเฮ้ยอย่างนั้นสิทำแบบนี้สิอะไรอย่างงี้ง่ายกว่า
ทำไมมึงทำอย่างนี้
เออ <laughs> ได้ยังรู้เรื่องเนี่ยชอบคนไทยเพราะอย่างเงี้ยแหละ
คนไทยเด็ดกว่าไงเดีย
คนไทยเด็กกว่าเหรอก็ได้ เด็กกว่าก็กินเด็ก
ไม่ไม่เด็ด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 
อ๋อ คิดว่าเด็กกว่า
สองสาวน่ารัก ด้วยน่ารักมากด้วย ชื่ออะไรกันเอ่ย
ชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่
นี่นิวค่ะ
น้องนี่นิว ดีเจเป็นต่างชาติเข้ากับบรรยากาศแบบนี้ ต่างชาติคนไทยชอบอะไรมากกว่ากัน
ต่างชาติมั้งคะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ขาว ใหญ่
ขาวใหญ่
ยาวด้วย
ยาวด้วย
อ๋ออะไรอย่างเงี้ย
คนไทยไม่ไหว
ไม่ไหว
สู้ไม่ได้
ใช่ บางทีก็แบบเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอะไรเล็กเล็ก
แขนแข
แขน
กล้ามอะไรอย่าง
เวลาจับไป
ใช่เวลาจับแข็ง
เออ
แข็งแรง
แข็งแรง
แข็งแรงแบบ
โอเค
ยังไงก็นาน
ยังไงก็นาน ไอ้แขนนี่เกี่ยวกับความนาน เรียกว่าเด็ดกว่าไง
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ
อ๋อ
ต้องมีแบบว่าหวาดเสียวนิดนึงแน่นอนนะ
อุ้มตัวลอยแน่นอน
ประมาณนี้
ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่งเห็นแบบนี้
คนไทยค่ะ
คนไทย
เอาตรงๆแบบถ้าต่างชาติคุยไม่รู้เรื่อง
คุณไม่รู้เรื่อง
แต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยเอาเอาหน้ามาก่อน
มีชาติไหมมีชาติไหมแบบชอบโซนไหน
มายุโรปอ่า
ยุโรป
แนวยุโรปอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ตุรกี
ใช่ใช่
ตุรกีไม่ใช่
โอเควันนี้อยู่อยู่กับอีกสองสาวนะ เรียกว่าขาดตืดด้วยปะ
อันนี้นึง
นิดนึงโอเค
นิดนึง
ถามชื่อก่อนชื่อเลย
ชื่อแพลวค่ะ
แพลว
ชื่อปูเป้ค่ะ
แพลวน้องปูเป้นะ
ชอบคนไทย
น้องไทยขยายหน่อย
คือเขาบอกว่าคนไทยมีความครีเอทีฟสูง
มีความครีเอทีฟ
จะมีความพลิกแพลงอะไรหลายแบบอะไรอย่างงี้
ไม่จำเจ
ไม่จำเจ มีความพยายาม
มาอีกวันหนึ่งลุย
ต้องเขินอะไรบ้างไม่เขินเขินไม่เอา
มีป่ะมีป่ะเคยป่ะ
ไม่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 เคย
อ๋อยังไม่ขนาดนั้น
ปกติเป็นคนคิดเอง
อ๋อ ฝั่งนี้มั่ง
ชอบคนไทยค่ะ
ชอบคนไทย
เพราะคนไทยไม่ค่อยชอบหนูมีแต่ฝรั่งชอบ
อ๋อเหรอ
เออก็เลยชอบคนไทย
เอาทำไมอ่ะเพราะว่า
ไม่รู้อ่ะ
เด็กกว่าไง
ชอบชอบผู้ชายเด็กกว่าด้วยนะ
เด็กกว่าด้วย
เด็กกว่าด้วย
แล้วคนไทยเนี่ยมันเด็ดกว่ายังไง
น่าจะแซ่บกว่านะ แบบเวลาคุยอะไรรู้เรื่องอ่ะ
อ๋อเขาบอกแซ่บกว่านี้ไม่ใช่เรื่องคุยแล้วแหละ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโบค่ะ
น้องโบนะ ต่างชาติกับไทยชอบอะไร
ต่างชาติป่ะ
ต่างชาติเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
สัดส่วนอ่ะ
สัดส่วนด้วย
ความความถึงใจ
ความถึงใจอ่ะ
อ่ะมันต่างกันนะ
แล้วคนไทยมันไม่ได้เรื่องไง
คนไทยไม่ได้เรื่องอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
เอางี้เคยได้สัมผัสมาแล้ว
สัมผัสแล้วสัมผัสแล้วค่ะสัมผัสแล้วถึงพูดได้อ่า confirm
สัมผัสมาแล้วด้วย confirm ชื่ออะไรก่อนถามชื่อก่อนถามชื่อก่อน
เจนนี่ค่ะ
น้องเจนนี่นะ
เปิ้ลค่ะ
น้องเปิ้ลนะ วันนี้เราอยู่ในงานแบบว่าดีเจต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยอ่าคำถามก็เลยอยากจะคำถามสั้นๆ ต่างชาติกับไทยชอบอะไร
มันมันสองแง่สองงามนะพี่ ต่างชาติก็ใหญ่ แต่แต่ไทยก็แข็งอะ
แล้วงี้เรื่องอะไรเนี่ย
เอาคนไทยดีกว่า
เอาคนไทยดีกว่า โอเค
ชอบเข้มเข้ม
เข้มเข้มด้วย
ขึมขึมดำดำ
ขึมขึม ดำดำด้วย
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่กล้องนี้ยิ้ม ยิ้มชิบหายเลยแหละ
สเปคหนูเลย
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 โอเค
ยาวใหญ่ ยาวใหญ่ยาวใหญ่สเปคหนูเลย
แต่กล้องยิ้มชิบหายเลย เอาไหนดี
ฝรั่งเคี้ยวง่ายกรุบกรอบไทย เอาไทยดีกว่า
เอาไทยดีกว่า
ค่ะ
มีแอบคิดนิดนึงเพราะอะไร
ฮะ
ลังเลอยู่
ลังเลอ่ะฝรั่งก็หล่อปะ
อ่ะแต่ทำไมคนไทยอ่ะทำไมทำไมถึงตอบคนไทยออกมา
คนไทยคุยกันรู้เรื่องกว่าฝรั่งบางทีมันมีศัพท์ประหลาดที่ด่าเราแล้วเราไม่เข้าใจ
อ๋อ อาจจะกำลังด่าเอออะไรอยู่แต่ก็แบบ
ไม่ใช่ บอกแล้วเพราะคนไทยแข็ง
ไม่ไม่เวลาเวลา
แข็งแรงแข็งแรง
เวลาออกเสียงเราไม่เข้าใจไงตกลงโอ้วันนี้ชอบ หรือว่าเจ็บ
โอ้ ขอแต้มือหน่อย ชอบความ
เนคุมิค่ะ
เฮ้ยชื่อแปลกอ่ะ มีที่มาที่ไปปะ
เป็นหญิงสาวผู้ลึกลับ มันแปลว่าอย่างเงี้ย
ชื่ออะไรจ๊ะ
มินนี่ค่ะ
น้องมินนี่นะ
เป็นแฟนมิกกี้เมาส์
เป็นแฟนมิกกี้เมาส์ด้วยฝรั่งกับคนไทย
คนไทยดิคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่อง
เหรอ
คุยกับตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ คนไทยดี
คนไทยเหรอ เพราะว่า
เพราะว่าเป็นคนไทย
โอ้ยคนไทย เด็กกว่ายังไง
เด็กกว่ายังไงหรอ ก็ ไม่รู้อ่ะไม่คนไทยนะ
ไม่ใช่คนไทยเหรอ คนอะไร
ให้ให้ทาย
ฮ่องกง
ไต้หวัน
สิงคโปร์
ไต้หวัน
คนไต้หวันเหรอ ไงต่อ
ฮะ
มีมีอะไรจะบอกต่อ
แค่นี้
แค่นี้ โอ้รู้สึกว่าแอบดีใจเล็กๆอยู่กับดีเจสาวสวยชื่อดังของไทย
โอ้จริงเหรอ
เอ้ย
ดีเลย
ตามอยู่แนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะดีเจซาร่ากิฟต์นะคะ
โอเค วันนี้ก็เลยมีคำถามแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความ
ค่ะ
ต่างชาติกับคนไทยชอบอะไร
จริงๆแล้วโดยส่วนตัวนี้ชอบคนไทยนะ
ชอบคนไทย
แต่ว่าเขาเขาเขาเป็นคนแบบว่าหน้าออกแนวต่างชาติแต่ว่าแบบเออเขาเป็นคนไทยอะค่ะเขาอยู่ไทยนานแล้ว
อ๋อคือเขาเรียกว่ามี culture ความเป็นคนไทยสูง
ใช่คือเวลาใครไปถามเขาเขาก็ถามว่าฉันเป็นคนไทย
พูดไทยชัดไหมครับ
โอ้ยพี่อย่าให้เขาด่าไหมลองให้เขาด่าพี่นะ
อ๋อด่าได้ด้วยอย่างเงี้ยเด็ดกว่าอย่างเงี้ย
อะไรต่อ
เออ
เออหนูหนูว่าไม่รู้อะแค่แค่คุยกันรู้เรื่องไงต่างชาติจะเป็นปัญหาที่ภาษา
อ่า
อ่าต่อให้เราคุยกับเขารู้เรื่องยังไงยังไงไม่แบบมันต้องมีคำหนึ่งที่เราแบบเขาไม่เข้าใจอ่ะ
อ่า อ่า
อ่าแบบ
อาจจะใช้ภาษากายก็ได้มั้ง
อุ๊ยอันนั้นแสดงเลยว่าใช้บ่อยอะเนี่ย
เอ้ย
เออ
นี่ยกตัวอย่าง
อ๋อ
ใช่เลย
ส้มโอค่ะ
ส้มโอ
ลูกปลา
ลูกปลาแล้วก็
น้องอะตอมค่ะ
น้องอะตอมนะโอเควันนี้เรามางาน ดีเจต่างชาติคำถามก็เลยขอเข้าประเด็นนิดนึง
ค่ะ
ต่างชาติคนไทยชอบอะไรฝั่งนี้ก่อน
เออตัดสินใจยากจังเลยอะค่ะชอบสองชาติได้ไหมอะ
อ๋อเหรออยากจะให้เลือกสักอันหนึ่งได้ไหม
เอาชาตินี้กับชาติหน้า
อ๋อชาตินี้กับชาติหน้า
ชอบ
อ๋อเหรอเลือกไม่ได้เลยเหรอ
ก็ถ้าเลือกจริงๆก็คงก็คงจะเป็นคนไทยอะค่ะ
คนไทยเหรอ
เพราะเราเป็นคนไทยนี่น่ะ
อ๋อ
คนไทยอาจจะเอาใจเก่ง
อ๋อ
ไม่จริงอ่ะ
อ๋อมีแย้งมีแย้ง
<laughs> มีแย้งด้วยอะ
ฉันบอกเลยไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหม
แสดงว่าไม่เคยเจอไงคนไทยเอาใจเก่งตามใจยอมอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อืมค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
อืม
จริงค่ะจริง
จริงเหรอ
โอเค
จริงป่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูมีแฟนเป็นคนต่างชาติจบปะ
อ๋อ
แล้วคนต่างชาติเขาแบบว่าถ้ารักแม่งรักจริงๆอะรักมากอะ
อืม
แต่ผู้ชายไทยมัน
รักเกิน
ผู้ชายไทยมันแบบว่า
น่ากลัวไหม รักเกิน
น่ากลัวไงเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัวไงขยายหน่อย
คือแบบรักเกินไป
ขยายหน่อย
ก็จะกระดิกไปไหนไม่ได้เลยเมียหรือนางฟ้า
อ๋อ
อุ้ย
มีมีทีเด็ดไหม
เด็ดไหมหรอ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องของ
อุ้ย
secret
พูดไม่ได้ค่ะไม่พูดไม่ได้ก็ห้าปีไม่เลิกก็ไม่อยากจะพูดอ่ะแล้วดูดูคิดเอาคิดเอาคิดเอา
อ๋อ งั้นทำอะไร
ประมาณว่า
ไทยต่างชาติ
ไม่เลือกสักชาติได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เลือกช่วยตัวเองค่ะ
อยากเก็บไว้ด้วยอ๋อถูกต้องค่ะเลือกตัวเองไง
เลือกช่วยตัวเอง พังมาหลายอันแล้ว
พังไปหลายอันแล้วด้วย สร้างมือเด็ดกว่าไง
หืมไม่ก็ไม่เปลืองพลังงานของคนอื่นปลอดภัยอย่างนี้แต่เปลืองถ่าน
อ๋อปลอดภัย เปิดห่านอ๋อ
เออ ใช้ไฟบ้านก็เปลือง
เอาใครเอาใครแปดก็ไม่ค่อยพอ
เออ
อืมเปลืองบางทีใช้ไฟบ้านก็เสี่ยงช็อตตายค่ะ
นานขนาดนานขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากรู้ว่าใครชนะ
อ๋อ
อืมคือวัดกันไปเลยว่าใครจะชนะ
โอ
คนหรือข้อง
ยเลือดกำเดาไหล ต้องบอกว่ากว่าจะหลุดออกมาได้ คนแรงโคตรแน่นนะครับ และนี่ก็สิ้นสุดไปแล้วกับงานของ Dj.Chuckie นะครับ ที่เรียกว่าโคตรมันโคตรสนุกเอาเป็นว่าครั้งหน้าผมจะพาคุณไปเขย่าปาร์ตี้ที่ไหน ติดตามชมกันได้ครับที่นี่เมนเนมไทย เชื่อผมสิ ชีวิตชายไร้ขีดจำกัดครับ ขอตัวไปต่อครับ